อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ ตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูมาสเต๊าะ ตาปูนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เชื้อโควิดก็ยังคงระบาดในบ้านเราอยู่นะคะ คุณครูก็ต้องขอความร่วมมือนักเรียนนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปไหนนะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปไหนนะคะ นักเรียน ให้เราตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนแล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอที่คุณครูนะคะ ส่งมาในไลน์กลุ่มของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานของสัปดาห์นี้นะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 จำนวนเต็ม 10 ก็คือจำนวนที่มีศูนย์หนึ่งตัวในหลักหน่วยค่ะ อย่างเช่น 10 20 30 ไปเรื่อยๆ ค่ะ 90 190 4,550 และมีอีกมากมาย ซึ่งจำนวนเต็ม 10 นั้น จำนวนที่มีเลขโดดในหลักหน่วยของแต่ละจำนวนคือ 0 ค่ะ จำนวนที่มีเลขโดดในหลักหน่วยเป็น 0 เขาเรียกว่าจำนวนเต็ม 10 ค่ะ ตัวอย่างเช่น จำนวนนับที่อยู่ระหว่าง 70 กับ 80 ค่ะนักเรียน ระหว่าง 70 กับ 80 ก็คือมีตั้งแต่ 71 72 73 74 75 76 77 78 79 นะคะ จำนวนใดที่อยู่ใกล้ 70 คะ จำนวนใดคะที่อยู่ใกล้ 70 ก็จะมี 71 72 73 74 ค่ะ อันนี้อยู่ใกล้กับจำนวนเต็ม 10 ที่เป็น 70 ค่ะ การประมาณก็เลยประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 70 นะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 75 หมายถึงกรณีที่ค่าอยู่กึ่งกลางนะคะ ให้เราเลือกจำนวนเต็ม 10 ที่มีค่ามากกว่านะคะ เพราะว่าจำนวนเต็ม 10 มีอยู่ 2 จำนวนคือ 70 กับ 80 นะคะ กรณีที่เป็น 71 จนถึง 74 นะคะ เวลาตอบเป็นค่าประมาณให้ตอบเป็น 70 ตั้งแต่ 76 ถึง 79 ให้เลือก 80 นะคะ เป็นข้อตกลงนะคะ ถ้าอยู่กึ่งกลางค่ะ ให้เราเลือกจำนวนเต็ม 10 ที่มีค่ามากกว่านะคะ ตัวอย่างค่ะ ป้าดาขายหมึกสด 82 กิโลกรัม ขายปลาทูสด 197 กิโลกรัม ขายกุ้งสด 1,025 กิโลกรัม ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 ของ 82 ค่ะ คืออะไรนะคะ เราก็ไปดูว่า 82 นะคะ มันอยู่ใกล้อะไรคะ ระหว่างจำนวนเต็ม 10 80 หรือ 90 นะคะนักเรียน ตะกี้ครูอธิบายแล้วว่าตั้งแต่ 81 นะคะใช่ไหมคะจนถึง 84 ให้เลือกค่าประมาณที่มีค่าน้อยกว่าก็คือ 80 นะคะ ถ้า 86 จนถึง 89 ให้เลือกค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ที่เป็น 90 นะคะ แต่ถ้าอยู่กึ่งกลางให้เลือกค่าประมาณที่มีค่ามากกว่าก็คือ 90 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 80 ค่ะ ต่อไปตัวอย่างนะคะ จงหาค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ของ 242 ค่ะ เราไปดูว่า 242 อยู่ระหว่างจำนวนเต็ม 10 240 กับ 250 ค่ะ ตรงกลางคือ 245 ค่ะนักเรียน 242 ค่ะ เราก็ดูว่ามันอยู่ใกล้อะไรคะ ระหว่าง 240 กับ 250 คำตอบคือ 242 อยู่ใกล้ 240 มากกว่า 250 ใช่ไหมคะ จึงสรุปได้ว่า 242 มีค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 คือ 240 ค่ะ ใบงานที่ 1 จงหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็ม 10 นะคะ ข้อที่ 1 นะคะ ค่าประมาณจำนวนเต็ม 10 ของ 22 ค่ะ ต้องไปดูเส้นจำนวนนะคะ หรือจินตนาการก็ได้นะคะว่า 22 นะคะ อยู่ใกล้จำนวนเต็ม 10 อะไรคะ ระหว่าง 20 กับ 30 ค่ะ มันอยู่ใกล้ 20 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 20 ค่ะ ที่เหลือนักเรียนทำเองนะคะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ